สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับช่อง NJ Story ครับ เราอยู่ที่อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ เมื่อเรามาถึงด้านหน้าเป็นลานจอดรถนะฮะ เราก็สามารถจอดรถได้เต็มที่เลยครับ ลานกว้างสะดวกครับ จากนั้นเราก็เดินมาที่จุดลงทะเบียนนะครับ เช็คอินไทยชนะวัดอุณหภูมิให้เรียบร้อย และเราก็จ่ายค่ารถรางครับ คนละ 20 บาทเท่านั้นเอง เพื่อที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับ จริงๆสามารถเดินได้นะ แต่พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยครับ ถ้าเราเดินเนี่ยผมว่าใช้เวลาประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงเนี่ยถึงจะรอบจนครบนะฮะ ดังนั้นเราก็ต้องนั่งรถรางครับผม นี่รถรางของเรามาแล้ว และนี่น้องนุ่นครับนั่งโบกมือสวยงามเป็นนางงามกันเลยทีเดียว 20 บาทครับ นั่งชมบรรยากาศไปประมาณสัก 3-4 นาที ประมาณ 5 นาทีนะฮะ ก็จะถึงจุดหมายของเราครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนักษัตรนะครับ ก็เดินเข้ามาถ่ายรูปเดินเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ ก็เป็นที่สักการะรวมไปถึงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ เมื่อเราลงจากรถแล้วเราก็เดินผ่านโรงทานครับผม เป็นโรงทานที่เป็นอาหารเจนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปรับประทานฟรีได้นั่นเองครับ นี่แหละครับ ก็มีอาหารให้ทานมากมายเลย แต่เราไม่ได้ทานนะวันนี้เพราะเราทานข้าวเที่ยงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อนะครับ นี่ครับต่อมาครับก็คือแดนพุทธเกษตรนะครับ น้องนุ่นก็มาเคาะระฆังก่อน ใครเอาไม้โยนไว้ที่พื้นเนี่ยน่าตีมือจริงๆเลย แต่เราก็หยิบขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็การเคาะระฆังนะครับ เป็นการอธิษฐานอย่างหนึ่งนะฮะ ให้เสียงระฆังเนี่ยดังไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าเลย จากนั้นเราก็เดินต่อเข้าไปด้านในนะฮะ เป็นทางบรรยากาศดีมาก ธรรมชาติอยู่ซ้ายขวา เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก100 ถึง 200 เมตร อันนี้ไม่ไกลนะ แต่รถเข้ามาไม่ถึงนะครับ เราจะเจอกับมหายานเต่าแบบนี้นะฮะ ให้เราเดินต่อเข้าไปอีกนิดนึงครับ ด้านในนะฮะ เดินไปตรงไปเลยตามทางของเขาปกติ ไม่ห่างกันมากเนี่ยครับ จะมีประตูแบบนี้อยู่ เมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินไปครับ ที่จุดบริเวณจำหน่ายธูป น้องนุ่นทำอะไรเอ่ย น้องนุ่นทำอะไรคะ น้องนุ่นขอตังค์พี่จิ๊บอีกแล้ว เราซื้อธูปนะครับ เพื่อที่จะได้กราบไหว้นะครับ ลัทธิเต๋านะฮะ มหายานนะฮะ ก็จัดการค่าธูปไป 20 บาทได้ทั้งหมด 21 ดอกครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้คำแนะนำนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีจุดบริการ จำหน่ายอาหารปลาด้วย จริงๆมีบ่อปลาข้างในอีกนะครับ ก็สามารถทำกันได้ เอาซื้ออาหารปลาได้นะฮะ เนี่ยจุดทีเดียวเลย 21 ดอกนะครับ แล้วเราจะไหว้ รอบเดียวเลยฮะหมายถึงว่าเดินรอบเดียวนะ แต่ว่ามีทั้งหมด 7 จุด จุดละ 3 ดอกด้วยกันนะครับ จุดที่ 1 ครับผมเง็กเซียนฮ่องเต้ครับนี่เป็นเทวดาที่สูงที่สุดเลยบนสวรรค์คือเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ 3 ดอกด้วยกัน จุดที่2นะครับก็เทพเจ้ากวนอูนะฮะเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับ เราก็จะได้มีความซื่อสัตย์เข้ามานะครับ ให้เราลึกถึงความซื่อสัตย์ของเทพเจ้ากวนอู ที่ไม่ยอมเปลี่ยนเจ้านายนะครับ ไม่ยอมไปหาโจโฉแต่จะไปหาเล่าปี่นะครับ นี่แหละครับก็เป็นหนึ่งในประวัตินะครับ ท่านที่3นะครับไฉชิงเอียนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภเราก็อยากให้ปีนี้ของเรามีโชคลาภกับเขาบ้าง ใส่เสื้อก็สวยเลยมหาเศรษฐีเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี 65 เลยครับผม ต่อมาครับเทพเจ้าเฮ่งเจียนะฮะนี่หงอคงนั่นเอง แล้วก็ไหว้บูชานะฮะเทพเฮ่งเจียนะฮะแล้วก็ตามด้วยพระโพธิสัตว์กวนอิมครับ ตรงนี้อันนี้ผมจะถ่ายมุมที่พระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่บนน้ำตกนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ตามด้วยพระอรหันต์จี้กงนะฮะเป็นของมหายานนะครับ เป็นลัทธิเต่ามหายานก็จะมีพระอรหันต์หลายรูปนะครับ ตามต่อมาเดินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เขาให้เดินเป็นวงกลมนะฮะเดินวนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทางเดินแต่ว่าจะมีหมายเลขกำกับชัดเจน จริงๆแล้วมีมากกว่า 7 จุดนะครับ ต่อมาครับพระโพธิธรรมตักมอนะฮะหมายเลข7นะครับ ก็จะครบพอดีน้องนุ่นก็โดนขึ้นเรือโบกมือไปเช่นนั้นเอง จนครบนะฮะจริงๆมีอีกนะข้างในเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีเล่าจื้อนะครับ ตรงข้ามกับเล่าจื้อเลยก็จะมีขงจื้อนะครับ เบอร์2นี่เป็นขงจื้อ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามีธูปมาอีกก็สามารถจะไหว้ได้ต่อนะครับ แต่ที่เราไม่มีธูปแล้ว เพราะว่าเขาให้มาทั้งหมด 21 ดอกด้วยกัน ด้านในก็เป็นประติมากรรม และน้องนุ่นก็จะเข้าไปทำศาลาเกิดอะไรขึ้น โอ้น้องนุ่นเจอตุ๊กแกครับผม วิ่งหนีออกมา จากนั้นแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับ เข้าประตูลัทธิเต่านะครับนี่มีหยินหยางนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าข้ามแบบต้องเหยียบคานหรือไม่เหยียบคาน ตรงนี้ก็จะเป็นถึงประตูสุขาวดีนะครับ เป็นประตูสวรรค์นั่นเอง เดี๋ยวให้น้องนุ่นอ่านให้ฟังครับว่าประตูนี้มีความพิเศษอย่างไรกัน
ท่านได้เดินผ่านประตูแดนสุขาวดี ท่านถูกคุณไสยลมเพลมพัด วิญญาณไม่ดีเข้าแทรก ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จะแผ่บารมี ให้สิ่งที่ไม่ดีสลายไปในที่สุด และท่านจะโชคดี ท่านจะเชื่อหรือไม่ เป็นสิทธิเสรีภาพของท่าน ถ้าท่านมีความมั่นคงก็จะโชคดี
นั่นแหละครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเรามีโดนคุณใส่โดนใครทำอะไรไม่ดีใส่นะครับ เดินผ่านประตูสวรรค์ก็จะได้ถูกการปัดเป่านะครับ และนี่มีเจ้าหน้าที่มาแนะนำวิธีการนะครับ ให้เรามายืนเรียงหน้ากระดานเลยตรงบริเวณประตูสวรรค์นะฮะ แล้วก็มีคำไหว้แล้วก็อ่านตามเขา เขาก็พูดให้เราฟังแล้วก็พูดตามเขาไปด้วยนะครับ ตามพิธีการนะ เราก็จะได้แบบว่าพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่แหละครับ ทางเข้าสวยงามมากๆเลยครับทุกคน ได้รับบรรยากาศแบบมีพลังงานนะ รู้สึกดีอะแบบเดินเข้าไปต้อนรับปีใหม่ 2565 นะฮะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของคางคกเงิน จริงๆคางคกตรงนี้ผมจำได้ว่ามี3ขานะครับ แล้วก็เคยซื้อมาแล้วก็วางไว้ใต้โต๊ะด้วยนะครับ นี่เป็นลานไหว้ฟ้าดินครับผม และจุดไฮไลท์ของเราครับ ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือที่ทำจากไม้นะฮะ ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้เราก็ได้มากราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือนะฮะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเราเดินออกมานะครับ เราก็จะเจอกับองค์เทพพระเจ้านาจา และน้องนุ่นก็จะทำพิธีกรรมครับ นั่นก็คือพิธีกรรมดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ พระแม่กวนอิมนั่นเอง นี่แหละครับ ทานแล้วก็จะได้มีพลังงานบางอย่างเข้าไปในร่างกายนะครับ ได้เป็นสิริมงคลนะ เป็นสิริมงคลประจำปีนี้เลย ได้ทำอะไรดีๆหลายอย่างเลยนะครับ และเราก็เดินต่อมาอีกหนึ่งที่ครับ คือพระแม่กวนอิมครับ หยกขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สวยจริงๆนะทุกคนบอกเลยแบบ อลังการงานสร้างมากๆ และเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่อิ่มเอิบสวยงาม ได้มาไหว้เนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยครับ และเราก็เดินทางกลับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องนุ่นฝากช่องนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ถูกกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน
โอเคอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 
สำหรับวันนี้ NJ Story นะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปี สวัสดีครับ